สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม เอ็นจอย มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายจิรวัฒน์สมดิตเลขที่ 8 ครับ
ดิฉันนางสาวคริสตินชำนาญพรหมเลขที่ 22 ค่ะ ดิฉันนางสาวชลินพรทองวิเศษเลขที่ 25 ค่ะ
มาดูอุปกรณ์กันค่ะ สิ่งของแรกนะคะก็คือแก้ว ที่จริงไม่ต้องใช้แก้วก็ได้นะคะ จะใช้เป็นขวดน้ำ ขอบโต๊ะ หรือสิ่งของอื่นๆก็ได้ค่ะ อันที่สองก็คือ ช้อนส้อมคู่กันที่มีน้ำหนักเท่ากันทั้งสองอันนะคะ อันที่สามก็คือ ไม้จิ้มฟันเอาไว้วางตรงตำแหน่งจุดศูนย์ถ่วงสัมผัส ขอบแก้ว ขวดน้ำ หรือขอบโต๊ะก็ได้นะคะ
ลำดับแรกนะคะนำช้อนและส้อมมาขัดกันในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนำไม้จิ้มฟันมาขัดกันบริเวณตรงกลางระหว่างช้อนกับส้อมนะคะ และจากนั้นนำไปวางบนขอบแก้วในลักษณะนี้ค่ะ ทราบหรือไม่คะว่าการที่วัตถุนั้นจะทรงตัวอยู่ได้ จะต้องดูตำแหน่งศูนย์ถ่วงน้ำหนักและจุดรับรองด้วย โดยจุดศูนย์ถ่วงน้ำหนักของช้อนและส้อม จะอยู่บริเวณตรงกลางของช้อนและส้อมหรือบริเวณไม้จิ้มฟันนั่นเองค่ะ
พวกเรากลุ่ม เอ็นจอย ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ